คุณผู้ชมครับ ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เป็นเพียงปีแห่งการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบทางเทคนิคครั้งใหญ่ของวงการฟอร์มูล่าวันเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ของทีมแชมป์โลกอย่าง Red Bull Racing นี่คือครั้งแรกนับตั้งแต่ก่อตั้งทีมในปี สองพันห้า ที่พวกเขาจะลงแข่งขันด้วย Power Unit ที่สร้างขึ้นเอง ภายใต้โปรเจกต์ Red Bull Ford ซึ่งถือเป็นการเดิมพันอนาคตครั้งสำคัญ การมาถึงของผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่สองค่ายอย่าง Ford และ Audi ได้สร้างพลวัตที่น่าสนใจ แต่สิ่งที่น่าวิเคราะห์กว่านั้นคือกลยุทธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นผลโดยตรงจากจุดเริ่มต้นที่ต่างกันราวกับฟ้ากับเหว Audi กำลังสร้างทีม Works ขึ้นมาจากโครงสร้างของทีมกลางตารางอย่าง Sauber ในขณะที่ Red Bull Ford ต้องผนวกหน่วยกำลังใหม่เข้ากับเครื่องจักรกลที่คว้าแชมป์โลกมาแล้ว ท่ามกลางสมการที่ซับซ้อนนี้ มีตัวแปรสำคัญหนึ่งเดียวที่อาจชี้ชะตาความสำเร็จของโปรเจกต์กระทิงดุ นั่นคืออนาคตของ Max Verstappen คำถามสำคัญจึงเกิดขึ้น กลยุทธ์ที่แตกต่างนี้สะท้อนแรงกดดันและเป้าหมายที่ต่างกันอย่างไร และเดิมพันครั้งนี้จะส่งผลต่อการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดของอาชีพของนักขับแชมป์โลกคนนี้หรือไม่ Audi เลือกเส้นทางที่สุขุมและรอบคอบในการเข้าสู่ฟอร์มูล่าวัน โดยวางกลยุทธ์ระยะยาวที่เน้นการสร้างรากฐานที่มั่นคง ก่อนจะคาดหวังความสำเร็จสูงสุด เกอร์นอต ดอเนอร์ ซี อี โอ ของ Audi ได้ประกาศเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนว่า ภายในปี สองพันสามสิบ เราต้องการต่อสู้เพื่อชิงแชมป์โลก คำประกาศนี้สะท้อนความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ความสำเร็จใน F1 ไม่สามารถสร้างได้ในชั่วข้ามคืน ไทม์ไลน์ที่ยาวนานนี้สมเหตุสมผลอย่างยิ่ง เมื่อพิจารณาว่า Audi กำลังเผชิญความท้าทาย สอง ด้านพร้อมกัน คือการสร้าง Power Unit ที่แข่งขันได้จากศูนย์ และการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านแชสซีของ Sauber จากทีมกลางตารางให้กลายเป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลก มัตติอาบิโนโต หัวหน้าโครงการ F1 ของ Audi ยิ่งตอกย้ำแนวทางนี้เมื่อเขายอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ทีมไม่ได้คาดหวังว่าจะมีเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดในปีหน้า และไม่ได้ตั้งใจจะเป็นม้ามืด นี่คือปรัชญาการทำงานแบบค่อยๆไต่ขึ้นไปยอดเขา ซึ่งเป็นแนวทางที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง กับคู่แข่งหน้าใหม่อย่าง Ford ที่ไม่มีเวลาให้รอคอย ในขณะที่ Audi สามารถวางแผนแบบมาราธอนได้ สถานการณ์ของ Red Bull Ford กลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง พวกเขาไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ แต่เริ่มต้นบนยอดเขาในฐานะทีมแชมป์โลกปัจจุบัน ที่มาพร้อมกับแรงกดดันมหาศาลที่ต้องรักษามาตรฐานระดับสูงสุดไว้ได้ให้ได้ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขากลายเป็นกุญแจมือทองที่จำกัดทางเลือกเชิงกลยุทธ์ พวกเขาไม่สามารถมีปีแห่งการเรียนรู้ได้ เหตุผลสำคัญที่สุดที่บีบให้พวกเขาต้องเร่งเครื่องเต็มกำลังตั้งแต่ปีแรก คือความจำเป็นที่ต้องรักษานักขับอันดับหนึ่งของโลกอย่าง Max Verstappen ไว้กับทีม ซึ่งสัญญาของเขามีเงื่อนไขด้านประสิทธิภาพ ที่อาจทำให้เขาย้ายทีมได้หากรถไม่ดีพอ ดังนั้น Red Bull Ford จึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องพร้อมแข่งขันเพื่อชัยชนะตั้งแต่วันแรก อนาคตระยะยาวของ Max Verstappen ได้ผูกติดอยู่กับประสิทธิภาพของรถแข่งปี สองพันยี่สิบหก อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าแหล่งข่าวจะระบุว่า Max Verstappen ถูกล็อกอยู่กับทีมสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบหก แล้ว แต่สัญญาของเขาก็มีเงื่อนไขด้านประสิทธิภาพ ที่อาจเปิดช่องให้เขาย้ายทีมได้ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด หากรถแข่งไม่สามารถต่อสู้ในระดับหัวแถวได้ ลอเรน เมคคีส บอสคนใหม่ของทีม Red Bull เข้าใจเงื่อนไขนี้ดีกว่าใครขึ้น เขายอมรับว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการรั้งตัว Max Verstappen ไว้ คือการมอบรถที่เร็วที่สุดให้เขา ถ้าเรามอบรถที่เร็วให้เขาได้ ผมมั่นใจว่ามันจะลบล้างข้อพิจารณาอื่น ๆ ทั้งหมด เมคีสกล่าว คำพูดนี้ตอกย้ำความจริงโหดร้ายของวงการ F วัน ว่า สิ่งที่จะรั้งนักขับระดับแชมป์โลกไว้ได้ ไม่ใช่คำพูดหรือสัญญา แต่คือผลงานในสนามเพียงอย่างเดียว Red Bull Ford รู้ดีว่าพวกเขามีเวลาจำกัดในการพิสูจน์ว่าโปรเจกต์ Power Unit ใหม่นี้ ดีพอที่จะสานต่อความสำเร็จ และรักษาเพชรเม็ดงามที่สุดของทีมไว้ได้ นอกเหนือจากความท้าทายทางเทคนิค สมรภูมิเบื้องหลังที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือปรัชญาการสร้างทีม Power Unit ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนของทั้งสองค่าย Red Bull Ford เลือกใช้กลยุทธ์เชิงรุกในการดึงบุคลากรมากประสบการณ์ จากทีมคู่แข่งชั้นนำมา โดยอดีตบอสของทีมอย่างคริสเตียนฮอร์เนอร์เคยกล่าวว่า พวกเขาสามารถดึงตัววิศวกรจาก Mercedes High Performance Power Plant มาได้มากกว่า สองร้อย คน แม้แต่มัตติอาบิโนโตของ Audi ก็ยอมรับว่ากลยุทธ์นี้ทำให้ Red Bull Ford มีทักษะเฉพาะทางที่มากกว่าในช่วงเริ่มต้น แต่ความเสี่ยงของแนวทางรวมดาวนี้ คือการปะทะกันของวัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างกัน และความท้าทายในการหลอมรวมบุคลากรเกือบ สี่ร้อยห้าสิบ ชีวิต ให้เป็นหนึ่งภายใต้แรงกดดันด้านเวลา ในขณะที่ Audi เลือกที่จะเดิมพันกับองค์ความรู้ภายในองค์กรในระยะยาว บิโนโตเชื่อมั่นว่า ภูมิหลังและความรู้ของ Audi ที่สั่งสมมาอย่างยาวนานในวงการมอเตอร์สปอร์ต จะเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างได้ในระยะยาว แต่ความเสี่ยงของแนวทางนี้คือการขาดองค์ความรู้เฉพาะทางของ F วัน ซึ่งอาจนำไปสู่ข้อผิดพลาดในการออกแบบช่วงแรก และทำให้มีช่วงการเรียนรู้ที่ยาวนานและยากลำบากกว่า การมาถึงของ Audi และ Ford ในปี สองพันยี่สิบหก ได้นำเสนอ สอง เส้นทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกัน นั่นคือความสำเร็จบนเวทีฟอร์มูล่าวัน Audi เลือกที่จะสร้างฐานให้แน่น แล้วค่อยๆไต่ยอดเขา ด้วยแผนระยะยาวที่มีความยั่งยืน ในขณะที่ Red Bull Ford ถูกสถานการณ์บังคับให้ต้องกดคันเร่งตั้งแต่ปีแรก เพราะเดิมพันนั้นสูงกว่ามาก ไม่ใช่แค่ชื่อเสียงของแบรนด์ รวมถึงอนาคตของนักขับที่เก่งที่สุดในยุคของเขา คำถามสำคัญจึงไม่ใช่แค่ว่า กลยุทธ์ใดจะชนะ แต่คือ Red Bull Ford จะวิ่งสปรินต์ได้เร็วพอที่จะรั้งตัว Max Verstappen ไว้ได้หรือไม่ หรือความอดทนแบบมาราธอนของ Audi จะพิสูจน์ให้เห็นว่าการสร้างอาณาจักรที่ยั่งยืน คือหนทางเดียวสู่บัลลังก์แชมป์ฟอร์มูล่าวันที่แท้จริง คำตอบของคำถามนี้คือสิ่งที่แฟนมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลกต่างเฝ้ารอคอย